วันนี้วันที่ 14 มกรา 2567 มื้อนี้มาตัดต่ออ้อยพี่น้อง เพื่อที่เวลาอ้อยออกมามันสิได้สั้นขึ้นงามๆ มื้อนี้แล้วบ่น้อ มื้อนี้บ่แล้วดอกหลาย เพิ่งได้บ่จักแถวหนึ่ง คนตัดมีอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ส่วนข่อยบ่ได้ตัด ข่อยก็สิย่างกรีดยาง ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าน้ำยางบ่ค่อยออก ใบมันหล่น มันสิผลัดเปลี่ยนใบนะ ใบมันหล่นพี่น้อง เบิ่งข่อยกรีดอยู่ป่าพู้น ใบหล่นออกหมดแล้วพี่น้อง ข่อยได้ 2 มื้อพักกรีดเทื่อหนึ่ง กรีดดูบ่ได้ น้ำยางมันบ่ออก จักมันสิไปผลิตมาหม่องใด เพราะว่าใบยางมันหล่นหมด ต้องถ่าให้มันป่งใหม่ แต่ป่งใหม่ก็บ่ทันได้ออกพี่น้อง ต้องถ่าให้ใบมันเต็มก่อน เราก็เลยได้มาหาเฮ็ดเวียกอย่างอื่นไปก่อน ซ้ำซ่า เวียกก็หลายหลาย บ่หมดเป็นจักเทื่อ